สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังก็มาพบกับผมนะครับณอ่วมร่างเดิมแต่ว่าจะใช้ขอใช้ชื่อใหม่ว่าลุงอ่อม เพราะว่าแก่แล้วไม่ไหวอ่วมอ่วมเหลือเกินก็จะเป็นน้าอ่อมใส่แว่นหน่อย ทีนี้วันนี้เนี่ย ผมก็จะมาพรีวิวนะครับ เ เจ้าตัว ชื่อของเขาเนี่ย คือเป็น ซี ดี Player แต่เดี๋ยวจะมีลูกเล่นพิเศษที่เขาใส่มาให้หลายอย่างเหมือนกัน แบรนด์ก็คือ Audia Flight นะครับ Audia Flight เนี่ยเป็นแบรนด์ของทางอิตาลีใน ทางเชิงของภาษาเนี่ยเมื่อเอ่ยนะฮะเขาจะพูดกันว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาหลักของโลกนะครับภาษาสเปนเป็นภาษาทางการค้าภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเป็นภาษาของการสนทนาทีนี้ภาษาเยอรมันจะเป็นภาษาที่ได้รับยกย่องว่าเป็นภาษาของ literature หรือวรรณกรรมพอมาเป็น literary นะฮะ ก็จะพูดในแง่ได้รับการยอมรับว่าเป็นภาษาของดนตรี นี่แหละครับว่าทำไม Audia Flight หรือความเป็นอิตาลีเนี่ยถึงได้ให้ความเป็นดนตรีนะฮะ เดิมทีเนี่ย Audia Flight ไม่ได้มีเจ้า ซี ดี Player รุ่นนี้เป็นเป็นครั้งแรก ก็มีผลิตมาออกมาหลายรุ่นหลายหลายระดับหลายนานแล้วแหละ แต่ถ้าเอ่ยถึงในในคลาสใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีเมื่อสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วที่เขา มีรุ่นเก่าดั้งเดิมนะฮะที่ชื่อว่า ซี ดี ทรี นะครับ ส่วนรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นชื่อรุ่น เอฟ แอล ซี ดี ทรี แล้วก็มี S นะฮะ ซึ่ง ตัวเนี้ยแม้ว่าจะเป็น ซี ดี Player ธรรมดาที่ดูธรรมดา แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้รับการปรับปรุงหลายอย่างปรับปรุง วิศวกรออกแบบได้รับการปรับทั้งปรับปรุงทั้งการใส่เพิ่มทั้งการ แก้ไขจุดบกพร่องอะไรต่างๆที่เคยมีนะฮะจนกระทั่งรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่า เขาจะไม่ไม่ตอบรับกับความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีของของโลกใบนี้นะครับถ้าเราพูดถึงแผ่นดิสนะครับอย่างที่บอกว่าเครื่องนี้เป็นเล่นเครื่องเล่น ซี ดี Player ถ้าเราพูดกันถึงเรื่องของ format ซี ดี เนี่ย ซี ดี มันก็จะเป็นเอ่อเป็นเป็น format แผ่นดิสที่มีขนาด สิบสอง เซน ซึ่งขนาด สิบสอง เซนเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งอะไร ซี ดี เอ่อ ดี วี ดี ก็ใช่ เอส เอ ซี ดี ก็ใช่ Blu-ray ก็ใช่ ซึ่งโดยทั่วไปในท้องตลาดเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรามองในแง่ของคือต้องต้องต้องพูดอย่างนี้ว่า เอฟ แอล ซี ดี ทรี เอส เนี่ย เป็น ซี ดี Player ที่เขาออกแบบมาเพื่อใช้กับ ซี ดี เท่านั้น นะคือรองรับ ซี ดี เท่านั้นเป็น ภาค Transport เนี่ยเจ้าช่องตัวนี้เขาจะเป็น ช่องสำหรับรับ ซี ดี เท่านั้น คือเป็น ซี ดี drive อย่างเดียว แม้ว่าตรงนี้มันจะเป็น ภาค รหัส ที่ใช้ไอตัว mechanism แบบเดียวกับที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ drive แต่ว่าเจ้าคอมพิวเตอร์ drive เนี่ย มันก็จะอ่านทั้ง format ทุกตระกูลที่ ที่ผมเอ่ยมา แต่เครื่องเนี้ย พิเศษพิเศษนะต้องใช้คำว่าพิเศษ เพราะว่าเขาเจาะจงมาเล่นแค่ speed เดียว Single Speed Only คือให้เล่นเฉพาะ เจ้า ซี ดี เท่านั้นเอง เจ็ดร้อยแปดสิบ รอบต่อวินาที แต่เขาอิงกับสเปค ซี ดี เท่านั้น ไม่มีการไปเผื่อเหลือเผื่อขาดสำหรับโน่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะได้รับเนื้อหาสาระจาก ซี ดี Data เท่านั้นนี่นะครับ เฉพาะอันนี้นี่ก็ เป็นความแตกต่างละ ประการถัดมาแม้ว่า เขาจะอ่านจงใจอ่านเฉพาะข้อมูล ซี ดี นะครับ แต่ใช่ว่าเจ้าภาค ดี เอ ซี ข้างในเนี่ยเขาจะไม่ทันสมัย วิศวกรของ Audia Flight เนี่ยรุกหน้ามากก้าวหน้าไว้ทีเดียวอย่างที่ผมบอกว่าเขาอุดช่องโหว่อะไรไว้หลายๆอย่าง ในการออกแบบเจ้า เอฟ แอล ซี ดี ทรี เอส ตัวนี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในแง่ของ การแปลงผันข้อมูลหรือการถอดรหัสข้อมูลของเจ้าตัวเนี้ย เขาใช้ พรีเมียม ดี เอ ซี ระดับเทพนะฮะของ เอ่อ เอ เค เอ็ม รุ่นก็คือ เอ เค เอ็ม สี่ สี่ เก้า สาม อี คิว สามสิบสอง บิต ดี เอ ซี นะฮะระดับเทพ เจ้าตัวเนี้ยที่มีห้อยท้ายเนี่ยก็เพราะว่าเขาเลือกสรรมาก็เพราะว่า มันเป็นตัวที่มี เอ่อ Velvet Sound Technology ประเด็นเนี้ย ว่าทำไม Audia Flight ถึงได้เลือกเป็น เอ เค เอ็ม สี่ สี่ เก้า สาม อี คิว สามสิบสอง บิต ดี เอ ซี แล้วก็ทำไมถึงเลือกตัวนี้ แล้วก็ทำไมถึงต้องมี Velvet Sound Technology ตรงนี้ถ้ามาพูดตรงเนี้ยผมว่าโน่นละครับ สองสาม ชั่วโมง เกือบๆ เพราะนั้นขอยกยอดตรงนี้ เอาไว้ไปทำเป็นรีวิวฉบับเต็มในนิตยสาร What Hi-Fi เอาไว้เอาไว้ว่ากันยาวๆ เพราะตรงนั้นจะมีข้อมูลที่ที่ผมค้นคว้ามาแล้วมานำเสนอคือเราจะได้จะได้ กระจ่างกันนะครับถ้าเอาพูดตรงนี้ว่า ซี ดี ตัวนี้ Player ตัวนี้เป็น ซี ดี Drive เท่านั้นนะอ่าน speed ซี ดี เท่านั้น แต่ภาค ดี เอ ซี เป็นระดับเทพของ เอ เค เอ็ม แล้วก็นอกจากจะใช้ Premium ดี เอ ซี ระดับเทพของ เอ เค เอ็ม แล้วเนี่ยเขายังใช้ หนึ่ง ตัว ดี เอ ซี ตัวนี้ถอดรหัส หนึ่ง ตัวต่อ หนึ่ง Channel หมายความว่าตัวนี้ก็คือมี ดี เอ ซี ระดับเทพตัวนี้ทำงานอยู่ถึง สอง ตัวด้วยกัน ไอ้เจ้า Velvet Sound Technology เนี่ยนิดหนึ่งแถมไว้นิดหนึ่งเป็นน้ำจิ้ม เขาบอกว่า Velvet Sound แล้วเนี่ยมันยังจะให้คุณภาพที่ Velvet Sound ในระดับที่เป็น High Resolution เห็นไหมครับ น่าสนใจ เดี๋ยวไว้ไปตามอ่านกันใน What Hi-Fi แล้วกัน ด้วยการใช้ ดี เอ ซี ระดับเทพ การจะออกแบบให้มัน ธรรมดาธรรมดามันก็จะใช้ที่ไป เขาก็ออกแบบภาค power supply นะครับ ที่เป็นลักษณะของ regulate power supply เนี่ยแยกมาเป็น สอง ชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็จะเป็นของ analog ชุดหนึ่งก็ดิจิตอลซึ่งคุณอาจจะบอกว่านักอ่านทั่วไประดับแฟนๆคลับเรา ก็จะพอรู้ว่า โอ้ยเขาก็แยกกันทั้งนั้นแหละ analog ดิจิตอลแยกหม้อแปลงกัน สอง ลูกแยกกัน แต่ของอันเนี้ยไม่ธรรมดาของ Audia Flight เนี่ยเขาจะแยก สอง ลูก ก็จริงใช้ทานใช้ transformer แบบ toroidal ลูกกลม เขาแยกสำหรับอนาล็อกกับดิจิตอลโดยที่ภาค supply เนี่ย voltage supply เนี่ยไม่เท่ากันสำหรับอนาล็อกเขาจะเป็น ห้าสิบแปด วี เอ ส่วนดิจิตอลเนี่ยเขาจะเป็น สามสิบหก วี เอ ด้วยค่าแรงดันที่ต่างกันเนี่ย เพราะฉะนั้นลักษณะของการที่มันจะ cross กัน มันจะดึงกัน มันจะรบกวนกัน มันจะตัดปัญหาไปได้เลย เพราะว่ามันอิงกันไม่ได้ มันคนละค่ากันนะเห็นไหมฮะเขารอบคอบขนาดนี้ ทีนี้เราซื้อซีดีมา จุดประเด็นเมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องของสเปค เรามาพูดถึงประเด็นของการที่เราจะฟังให้ได้หัวใจของคุณภาพเสียง เขาก็บอกว่าภาคขยายเนี่ยส่วน output นะฮะ output ที่ตัวเนี้ยก็จะมีทั้งในส่วนของที่เป็นเป็นเป็นอันนี้เป็น analog output analog output ของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็น balance แล้วก็ unbalance ก็คือ อาร์ ซี เอ หรือ unbalance ก็คือ อาร์ ซี เอ balance ก็คือ เอ็กซ์ แอล อาร์ ทีนี้ในส่วนของภาคขยายที่จะไปออกภาค output เนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะของ A-class discrete current feedback topology อันนี้เดี๋ยวก็ไว้ลงลึกกัน เพราะว่าตรงนี้กระแสของการออกแบบวงจรขยายเนี่ยเขาก็จะเป็น current feedback นะทันสมัยมาก เมื่อคำนึงถึงเรื่องของ transport ที่เป็น ซี ดี drive นะฮะ ภาค ดี เอ ซี ระดับเทพ power supply ที่แยก analog กับ digital ที่ต่าง voltage กัน แล้วยังมาถึงลักษณะของ A-class discrete technology ก็ยังทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยการันตีได้เลย เขามี Digital Output ออกมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ตรง Insert นะฮะ ก็จะมีภาพ Insert ให้เราดูข้างหลังกันว่าข้างหลังก็เป็นยังไง แต่ทีนี้นิดนึงเอ่อ ซี ดี Player ก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะออกแบบมาให้คุณเล่นแต่ ซี ดี ตะบี้ตะบันยันเช้ายันสว่างหรืออะไรทำนองนี้คือต้องไปเล่นเขามีครับ เขาทำออกมาเป็น Special Option เขาจะมี Input Card เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะรองรับกับ Digital Input ได้อีก ห้า แหล่ง ห้า แหล่งนี้มีอะไรบ้าง มี Opto นะฮะคือลำแสง Coaxial แล้วก็ยังมีไฟฟ้าที่เป็น เอ เอส เอ บี ยู อีกหนึ่ง แล้วก็มี ยู เอส บี มาทันสมัยเลย Streaming คอมพิวเตอร์อะไรก็ตามแต่สะดวกสำหรับ ยู เอส บี อีกหนึ่งชุด ซึ่ง Digital Input ที่เป็น Special Input Card เนี่ย ก็จะสามารถ Up Sampler นะครับ ขึ้นไปได้ถึงระดับ สามสิบสอง บิตทับ เจ็ เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโลเฮิรตซ์พูดถึง ยู เอส บี เมื่อกี้นี้เขาจะรองรับได้สอง สอง สองค่านะฮะ native ก็คือ สามสิบสองทับสามแปดสี่สำหรับ พี ซี เอ็ม แล้วก็ ดี เอส ดี ที่ ห้าหนึ่งสอง นะครับ เพราะฉะนั้นพูดได้เลยว่าถ้าคุณจะไม่เล่น ซี ดี คุณก็สามารถจะใช้ เอฟ แอล ซี ดี ทรี เอส ตัวนี้เป็นลักษณะเหมือนกับ Standalone ดี เอ ซี เพื่อรองรับกับการเล่น Streaming หรือการเล่น Standalone ดี เอ ซี ได้ในอนาคตสบายๆ การันตีครับ Audia Flight ร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Italy จอเนี่ยเห็นตัวหนังสือตรงนี้ ไม่ใช่เป็นลักษณะของ Dot Matrix นะครับ เป็นลักษณะของ โอ แอล อี ดี Display เอาไว้ติดตามกันเนื้อหาสาระเต็มๆ เอาไว้ใน Test Report หรือรีวิวใน What Hi-Fi นะครับนิตยสาร What Hi-Fi ก็จะเป็นเป็น Document เป็นตัวหนังสือให้ได้อ่านกัน